พี่เบสครับกล่องบาซ่า Team Set กล่องใหม่มันมีอะไรบ้างครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับ นี่คือ Topps Team Set เอฟ ซี บาร์เซโลนา สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้จะต่างจากตัว tin นะครับ โดยตัวนี้นะครับ หนึ่ง กล่องจะมีทั้งหมด สามสิบ ใบ นี่นะครับ หนึ่ง กล่องมีทั้งหมด หก แพ็ค หนึ่ง แพ็คมีการ์ด ห้า ใบนะครับ และ หนึ่ง กล่องการันตี หนึ่ง Static Parallel หนึ่ง ใบ Holo สาม ใบนะครับ และการันตี สอง ใบ run นะครับ และที่สำคัญกล่องนี้สามารถลุ้นลายเซ็นของนักเตะบาร์ซ่าได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลามินยามาลรวมไปถึงเลโอเนลเมสซี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการ์ดกันดีกว่านะครับ นี่นะครับตัวอย่างการ์ดใบ base ลามินยามาลแล้วก็เฟอร์มินโลเปสเป็นไงโคตรสวย และนี่คือใบ Static Parallel นี่นะครับ มันจะเป็นลายแบบ จุดๆๆๆของการ์ดนี่โรนัลดินโญ่อันนี้คือตัวอย่าง Holo Parallel นะครับ มันจะเป็นลายกลมๆ จะต่างจากตัว Static สวยมากเลโอเนลเมสซี่นี่นะครับ ใบ run ลามินยามาลทับห้าสิบโคตรสวย ข้างหลังเบอร์และนี่คือตัวอย่างลายเซ็นครับฮาเวียซาวิโอลาทับห้าสิบ ใครที่สนใจกล่องนี้นะครับ กล่องบาซ่านะครับ แฟนบาซ่าห้ามพลาดเลยนะครับ มีวางจำหน่ายแล้วที่TheCardsterคิดถึงการ์ดฟุตบอลคิดถึง TheCardster